เมื่อเราได้กล่าวคำบูชาข้าวพระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ทุกคนนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนาแบบเดิมนะจ๊ะ เราก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ผ่อนคลาย ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆนะจ๊ะ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ ใจหยุดลงไปตรงกลางกายฐานที่เจ็ด อย่างเบาๆ สบายๆ ผ่อนคลาย ใจเย็นๆ ให้ใจนิ่งในนิ่งลงไปนะจ๊ะ ถ้าถูกส่วนเนี่ย ความรู้สึกของร่างกายเราจะขยาย โล่งโปร่งเบาสบาย จนกระทั่งตัวหายไปเลย ความรู้สึกที่ร่างกายหายไป เหมือนเราไม่มีตัวตน คล้ายๆกับกลืนไปกับบรรยากาศ อยู่ในที่โล่งๆว่างๆ กว้างๆ พอลดจากกายหยาบแล้วมันจะโล่งๆว่างๆ ใจจะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน แสงสว่างจะเกิดขึ้น ความสุขความบริสุทธิ์ ก็จะเกิดขึ้นมาพร้อมๆกัน เราก็จะเข้าถึงดวงธรรมใสๆ กายภายใน ใสๆ องค์พระใสๆ องค์พระธรรมกายเกศดอกประตูมใสๆ ยิ่งเรายิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ใจก็ดิ่งลงไปเลย กายก็ยิ่งขยาย ทุกดวงทุกกายก็จะขยาย ความสุขก็เพิ่มปริมาณมากขึ้น ความบริสุทธิ์ความสว่าง องค์พระก็จะผุดผ่านมาในกลางกาย ใจแล้วก็จะเคลื่อนผ่านเข้าไปในกลางกายท่าน อย่าง นุ่มๆ ด้วยใจที่ใส เกลี้ยงบริสุทธิ์ ไม่ติดอะไรเลย ดิ่งก็ไปสู่ภายในอย่างเดียว ยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ยิ่งดิ่งไม่หยุดยั้งไปเลย องค์พระคาดทับทวีเพิ่มขึ้น โตใหญ่ขึ้น ใส บริสุทธิ์ สว่างมาก มีความสุขมาก จิตก็ยิ่งบริสุทธิ์เพิ่ม ใจก็นุ่มนวล มากขึ้น องค์พระก็ยิ่ง ทับทวีเพิ่มมาเรื่อยๆ ถึงตอนนี้เราก็นึกน้อมเอาเครื่องไทยธรรม ดอกไม้ธูปเทียนอาหารหวานข้าว นึกนิดเดียว นึกเหมือนไม่ได้นึกอะ เหมือนน้อมลงไป ไทยธรรมก็จะไปปรากฏในกลางองค์พระ ใส และใหญ่ตามองค์พระ ไปตามส่วนอย่างนั้นแหละ องค์พระยิ่งใหญ่ไทยธรรมก็ยิ่ง โต องค์พระยิ่งเยอะไทยธรรมก็ยิ่งเยอะ ใส บริสุทธิ์ ถึงตอนนี้เราก็อาราธนามหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน ตั้งแต่พระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร บุคคลพระวิชาธรรมกาย คุณยายอาจารย์ทั้งสองท่านนะ อารัตนปฏิกาจารย์กุนกยูง อารัตนอุบาสิกาทองสุขสมแดงปั้น อารัตนาให้ท่าน ประกอบวิชาธรรมกาย น้อมเอาไทยธรรมเหล่านี้ดอกไม้ธูปเทียนอาหารหวานข้าว ไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ท่านดับขันธปรินิพพานนานมาแล้ว ขันธ์ต่างๆดับหมด ตั้งแต่กายมนุษย์หยาบละเอียดทิพย์ หยาบละเอียดพรหมรูปพรหม โคตภูโสดาสกิทาคานาคาดับหมดเลย เหลือแต่กายธรรมอรหัตผล อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า กายธรรมที่ สวยงามมากสว่างไสว เต็มไปหมดเลย นับพระองค์ไม่ถ้วน น้อมไปถวายเป็นพุทธบูชา ถึงพระธรรมกายพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านก็สงบนิ่ง อยู่ในอายตนะนิพพานนิ่ง คราวนี้โลดของท่านไปเรื่อยๆนิ่ง ดิ่งเข้าไปสู่ภายใน ท่านก็เป็นเนื้อนาบุญให้กับเรา มหาปูชนียาจารย์ทุกท่านก็ ทับทวีไปเลย อาหารทิพย์จากน้อยมันพลึดเดียว เป็นมาก เท่ากับจำนวน ของพระธรรมกายพระเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย พระปัจเจกพุทธเจ้า ที่ ท่าน ในบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณตามลำพัง แต่ว่าไม่ได้โปรดผู้ใดไม่ได้สอนผู้ใด ธรรมกายจะเหมือนกันไปหมดเลย ไม่ว่าพระสัพพัญญูพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย แต่พระรัศมีสว่างไม่เท่ากันสว่างไสว ธรรมธาตุธรรมบริสุทธิ์สว่าง ละเอียดแตกต่างไปตามกำลังบารมี ที่ได้สั่งสมมา มหาปูชนียาจารย์ทุกท่านก็ทับทวีไปเลย ทับทวีไทยธรรม บุญก็เกิดขึ้น จำนวนมากมายเลย จากทุกพระองค์แหละ แล้วท่านก็ เอาบุญเนี่ยมันรวบมาเลย มาเชื่อม ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของ ทุกคนเลย กลั่นกายวาจาใจธาตุธรรมให้จำกิเลสสะอาด ให้บริสุทธิ์ ไปตัดรอนวิบากกรรมวิบากมารอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต สิ่งที่เราเคยดำเนินชีวิตผิดพลาดมาเนี่ย หนักเป็นเบาเบาเป็นหาย ร้ายกลายเป็นดีเนี่ย แล้วก็ตั้งผังชีวิตใหม่ ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตให้เหมาะสมต่อการสร้างบารมี โดยเฉพาะในอนาคต สมบูรณ์ไปด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย เกิดมาก็ให้ระลึกชาติได้ รู้เห็นเรื่องราว การสร้างบารมีของเธอเองและมโนปณิธาน ก็จะสร้างบารมี ไปทุกวันทุกคืน จนกระทั่งหมดอายุไข ไปทุกภพทุกชาติ เรื่อยไปเลยสั่งสมบุญบารมีเรื่อยไปเลย กว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรม ไอ้ระลึกชาติได้ตั้งแต่ยังเยาว์วัย ก็จะทำให้เราดำเนินชีวิตได้ ถูกต้อง สมบูรณ์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มีโลกสมบัติอันงาม แข็งแรงอายุยืนยาวมีทรัพย์สมบัติเพียงพอต่อการสร้างบารมี มีคุณสมบัติเฉลียวฉลาดแตกฉาน แทงตลอดในศาสตร์ทั้งปวง คนภัยคนพาลก็ห่างไกล มีแต่บัณฑิตนักปราชญ์เข้าใกล้ จะเข้าถึงวิชาธรรมกายกันได้ จะรู้เรื่องรู้ราว ของตนเองได้ดี สอนตัวเองได้ ก็จะได้ดำเนินชีวิตถูกต้องตรงต่อหนทางปณิพาน สู่เป้าหมายมโนปณิธานที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ก็จะไปกับพร้อมกันไปอย่างนี้แหละ ในปัจจุบันชาตินี้ก็ เอาบุญนี้มาเชื่อมสายสมบัติ เรายังต้องทำมาหากินทำมาค้าขายทำมาสร้างบารมี ในเพลงคฤหัสถ์ ก็ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกาย หมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมี ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย โดยเฉพาะวันนี้ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ บุญพิเศษเหล่านี้บูชากับพระ ก็จะไปเชื่อมกับบุญเก่าที่เราสั่งสมมาเนี่ย บางบุญ เราก็ลืมไปแล้ว บางบุญเราก็ระลึกได้ ก็จะไปดึงดูดมารวมกันเลย ให้ปีนี้เป็นปีอัศจรรย์ แห่งการสั่งสมบุญบารมี ชีวิตใหม่แห่งการสร้างบารมีในปีนี้จะดีกว่าเดิม มีสุขภาพพลามัยแข็งแรงอายุยืนยาวสร้างบารมี ได้ไปนานๆ ไอ้ได้เข้าถึงพระธรรมกาย ไอ้ได้สมหวังดังใจในทุกสิ่ง จิตใจก็จะเบิกบานอาถรรพ์ร่าเริง บันเทิงธรรมบันเทิงบุญ ศัตรูหมู่พาล ก็แพ้ภัยแพ้อำนาจ จะเป็นผู้ที่มีชัยชนะ ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่ ได้ตั้งใจไว้ด้วยดี ที่เป็นบรรพชิต ก็จะได้บรรลุธรรม จะได้เป็นเนื้อนาบุญ เป็นหลัก ของพระศาสนา จะฟื้นฟูพระศาสนาให้กลับมา เฟื่องฟูเหมือนย้อนยุคพุทธกาล หรืออย่างน้อยเหมือนยุคโบราณกาลที่ผ่านมา ที่วัดวาอารามเป็นอารามศักดิ์สิทธิ์บริสุทธิ์ เป็นที่ ญาติโยมผู้มีบุญจะได้ มาเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญ เป็นสถานที่แหล่งแห่งความบริสุทธิ์ เหมือน คล้ายๆยุคพุทธกาลคล้ายๆวัด เวฬุวันวัดอุปารามมั่ง ที่มีแต่ การฟังธรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็บำเพ็ญบุญ ไม่มีการละเล่นไม่มีการอะไร การกระทำแบบ ทางโลกโลก จะเป็นหลักเป็นที่พึ่งที่ลึก ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันดี ขึ้นปีใหม่ เราได้สั่งสมบุญ บูชาข้าวพระ บุญใหญ่นี้จึงบังเกิดขึ้น ให้ลูกทุกคนได้อธิษฐานจิต ด้วยใจที่ใสๆที่ละเอียดด้วยความปลื้มยังไม่เคยปลื้มมาก่อน ให้อธิษฐานจิตตามใจชอบทุกๆคนให้ลูกนะ ต่างคนต่างนั่งนึกถึงบุญอธิษฐานจิต ตั้งผังชีวิต ก็ไปตามลำพังนะจ๊ะตั้งให้นิ่งๆ ต่างคนต่างนั่งเงียบๆไปนะจ๊ะ